ช่วงลารถมันเสีย น็อก เครื่องพังรถก็พังช่วงนั้นมันเอาเปรียบเหมือนกับเราทำความดีมา10 กว่าปี10 ปีเนี่ยมันไม่มีความดีเลยหรือไงเราก็ไม่ใช่ว่าจะ
อืม
ทำอะไรเสียหาย
ค่าซ่อม20,000 กว่าบาทอะ
ใช่ครับ
น้าต้องรับผิดชอบเองใช่ไหม
รับผิดชอบครับงบหลวงงบแบบซ่อมงบโรงเรียนเขาน่าจะดึงจุดไหนมาที่ว่าจะมาช่วย
อืม อืม
เรามั่งแต่นี่เขา เหมือนกับ ไม่อะไรกันเลยอะ แต่วันจันทร์เช้าผมไปรับนักเรียนตามปกติ
ครับ
แต่พอช่วงเย็น ผมก็ ลาไปแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ไปรับ
อืม อืม
กับวันอังคารวันที่2
ครับ
แต่รถมันเสีย น็อก เครื่องพัง
อืม
วัน เช้าเย็นวันที่1
คือรถคันนั้นน่ะคือเป็นรถอะไรครับ
รถกระบะ
อืม
2 แถว
อืม อายุการใช้งานเป็นกี่ปีแล้ว
น่าจะเป็นสัก นานแล้วครับรถฮีโร่ครับ
ฮะเป็นคน ขับไปคันเนี้ย
อ๋อเป็นผอ.ครับมารักษาการแทนผอ.
อืม ครับ คือช่วงนั้นน่ะน้าเนี่ยคือลาใช่ไหม
ช่วงลาครับ
เออผอก็เลยไปรับเด็กนักเรียนแทน
ไปรับแทนใช่ครับ
เออแล้ว
ไปส่งนักเรียนแทน
เออยังไงต่อครับ
ไปรับไปส่งรถก็พังช่วงนั้นครับให้ผมขึ้นไปคุยกับ ท่านรอง
เออ
ปลัดว่ารถมันเสียอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำนองว่ารถทำไมให้ปล่อย รถมันพัง
อืม
ทำนองนี้
ประมาณว่าเราไม่ดูแล
ใช่ครับ
อืม
เขาเลยถามว่าจะเอายังไงจะไปซ่อม
อืม
แต่ซ่อมนี่ ทางผมก็ต้องคือรับผิดชอบที่ว่าตัดสินใจเราออก ยังไงมันเหมือนกับ มันเอาเปรียบเหมือนกับเราทำความดีมา10 กว่าปี10 ปีเนี่ยมันไม่มีความดีเลยหรือไง
อืม อืม
เราก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำอะไรเสียหายเราก็โอเคเขาใช้เราก็ไปทำ แล้วการขับรถเนี่ย มันผมไม่ใช่เป็นพนักงานขับรถด้วยใช่ไหมครับแค่เป็นนักการตำแหน่งนักการภารโรง
อืม คือตำแหน่งอะไร เออ
ก็จริงอยู่เขามอบหมายมาแล้วก็โอเคเราโอเคมอบนาย ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วผมมาให้ ขับรถรับส่งนักเรียนก็ จริงๆแล้วว่าผมก็ทำหน้าที่อยู่ใช่ไหมก็ว่าขับรถ รับส่งนักเรียนแต่ มันเหตุเกิดมาแล้วน่าจะหาทางแก้ไขกันใช่ไหมครับคือว่ามาช่วยกันนี่
อืม อืม
ผมก็เงินเดือนอยู่แค่นี้ 9,500 น้อยใจอ่ะ คือทำไมมัน ต้องมา หักกันเยอะ
อืม
บอกเดือนละ1,000 2,000ก็ยังพอสู้ไหว พอพูดไปแล้วเขาว่าไม่ได้ ต้องเดือนแค่นั้นไม่รู้ว่า5,000ทีแรกเขาจะหัก5,000
อืม
ไม่รู้ว่าทางนู้นเขายอมทางร้านนะเขาจะโอเคหรือเปล่า
อืม
ผมต้องไปพูดผมต้องบากหน้าไปพูดกับเขาไปขอร้องเขาว่าเนี่ยเอาเงินมาให้เนี่ยที่5,000เนี่ยทางร้านเขาจะยอมไหมเหลืออีก 5 เดือนเนี่ย
อืม วงเงินสองค่าซ่อม20,000กว่าบาทอ่ะ
ใช่ครับ
น้าต้องรับผิดชอบเองใช่ไหม
รับผิดชอบครับ
เออแล้ว ในความคิดเรื่องๆล่ะมันถือว่าเรามันยุติธรรมไหมเนี่ย
มันผมก็ทำงานคุกคีในวงใน อย่างนี้มาผมก็มีน่าจะรู้มั่งว่า งบหลวงนะงบแบบซ่อมงบโรงเรียนนะ มันมีโครงการมีอะไรมาเขาน่าจะดึงจุดไหนมาที่ว่าจะมาช่วย
อืม อืม
เรามั่ง มันน่าจะมีส่วน
อืม
แต่นี่เขา เหมือนกับ ไม่อะไรกันเลยอ่ะ
รถคันนี้นักการเป็นคนดูแลรับผิดชอบ ดูแลทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเชื้อเพลิงทุกอย่างน้ำนะครับในการใช้งานก่อนใช้งานเนี่ยจะต้องดูแลก่อนแต่นะครับ คนที่ดูแลเองนะครับได้ขับรถจนน้ำมันเครื่องมันแห้ง จนมันเครื่องนะครับ ไม่น็อกอยู่กับที่ นะครับ จนเครื่องมันน็อกอยู่กับที่
คือใครใครเป็นคนขับครับ
คนที่ดูแลตลอดเนี่ยก็คือนักการเป็นคนดูแลรถคันนี้
คือมีหน้าที่อยู่แล้ว
มีหน้าที่อยู่แล้ว
แล้วที่เขาอ้างว่ามีการเรียกเก็บ เงินคือหักเงินเดือนไป 9,500เนี่ยคือจริงไหมครับ
ไม่จริงครับเขายื่นใบลาออกนะครับผมในฐานะนะครับ หัวหน้าหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็จะต้องตรวจสอบก่อนว่าเขามีภาระผูกพันกับราชการหรือไม่เขาได้ทำทรัพย์สินของทางราชการเสียหายหรือไม่นะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้มีการหักเงินเดือนใดๆครับ
เงินเดือน ไม่ได้โดนหักครับ
อืม คือเราไม่ได้ดู สลิป
ครับผมความผิดพลาดผมเองไม่ได้ดู
แล้วคือตัวเนี้ย
แล้วรถนี่ก็คือมันก็เป็นความผิดของผมด้วยครับคือไม่ได้ตรวจสอบ
ครับ
อะไร ก็ขอโทษด้วยทางขอโทษเทศบาลกับขอโทษ ทุกๆฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือให้ อะไรอ่ะ
คือเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิดครับก็ทางเจ้าของรถคือรถคันนี้เขาเป็นรถเอกชน
อืม
ก็ให้ทางโรงเรียนวิ่งเขาสงสารเด็กเขาก็เลยออกค่าซ่อมเอง
อ๋อคือค่าซ่อมคือน้าก็ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่ายครับ ค่าซ่อมผมไม่ต้องจ่ายแล้วครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ